สลามจ้าเราว่าเองจ้าวันนี้นะคะ เราก็มากับเมนูพื้นบ้านง่ายๆของคนสามจังหวัดชายแดนใต้นะคะ ซึ่งเมนูวันนี้นะคะนั่นก็คือปูโละวีตีหรือว่า ข้าวเหนียวมูนหน้ามะพร้าวแก้วนั่นเองค่ะคุณ ซึ่งเมนูนี้จะบอกว่ามันมีสตอรี่นะคะ คือสมัยเด็กๆนะคะ คือร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กสามจังหวัดชายแดนใต้นะคะ ที่นับถืออิสลามเนาะ ต้องผ่านการเรียนอัลกุรอานมาเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือคนที่สอนก็สมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้ที่มีโรงเรียนเปิดอะไรแบบนี้เนาะ สมัยก่อนก็จะเป็นแบบว่าบ้านไหนที่เขาแบบมีความรู้จบจากจบจากปอเนาะ สามารถอัลกุรอานได้ เรียนรู้หลักการเกี่ยวกับการอ่านอัลกุรอานอะไรแบบนี้ค่ะคุณ เขาก็จะเปิดบ้านสอนฟรีๆเลยอะไรแบบนี้ค่ะคุณ เออ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าวเหนียวนี้ใช่ไหม มันเกี่ยวสิคะคุณ คือแบบว่าถ้านักเรียนคนไหนนะคะที่เรียนจบอ่านจบ สามสิบบทได้นะคะ คือผู้ปกครองเขาก็ทำแบบแถวบ้านเราเขาทำเป็นประเพณีธรรมเนียมไปแล้วอะค่ะ เขาก็จะเอาข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูนหน้ามะพร้าวแก้วหรือปูโละวีตีนะคะ ไปที่โรงเรียนในวันที่ลูกจบอะไรแบบนี้ เพื่อกินเลี้ยงกันอะไรแบบนี้ค่ะคุณ แบบว่าบางทีนะคะ ไม่ได้มีแค่หน้ามะพร้าวแก้วอย่างเดียวนะคะ บางทีก็มีข้าว เอ่อ มีไข่เจียวที่หั่นฝอยๆ บางทีก็มีไก่ย่างบ้างละ ไก่ทอดบ้างละ เนื้อย่างบ้างละ เนื้อทอด แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละครอบครัวไปนะคะคุณ คือวันไหนที่แบบใครจบเราก็จะดีใจมากเลย จะได้กินข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวมูนหน้ามะพร้าวแก้วหรือว่าปูโละวีตีแบบสมัยก่อนมันกินยากนะ เออ นานๆทีจะได้กินอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เจ้าข้าวเหนียวนี้นะคะ มักจะมีตามงานบุญงานสำคัญอะไรแบบนี้ค่ะ บางงานแต่งงานเขาก็มีนะคะ แจกจ่ายให้กับคนที่ไปกินงานเลี้ยงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เลยเป็นแบบ เออ ความทรงจำสมัยเด็กที่เราชอบมากเลยค่ะคุณ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันทำเลยดีกว่าเนาะ คืออย่างแรกก็คือก็ต้องเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นก็เอามานึ่งนะคะ ในส่วนของตัวมะพร้าวแก้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลแว่นนะคะ ก็คือเอาน้ำตาลแว่นแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เคี่ยวให้มันละลายก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอมันละลายเสร็จนะคะ ถ้าใครชอบหวานติดหวานมากก็ใส่น้ำตาลแต่เอ่อชั่วโมงนี้นะคะ เราขอเลี่ยงน้ำตาลเนาะ ก็คือใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวเนื้อมะพร้าวลงไปแล้วก็แบบ เออ เคี่ยวกับ ตัวน้ำตาลแว่นนะคะ ก็คือพอให้มันแห้งนะคะ อย่าให้มันไหม้นะ ถ้ามันไหม้ก็จะไม่อร่อยเลยจบเลยค่ะ ทีนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ พอตัวน้ำเราเริ่มแห้งพอสมควรแล้วนะคะ ตัวข้าวเหนียวมูนเนี่ยค่ะ ส่วนตัวเรานะคะ เราชอบให้ใส่สีเหลืองนะคะ คือเราชอบใส่ขมิ้นมากกว่า มันจะมีกลิ่น กลิ่นของขมิ้นน่ะคุณ ถ้าใครชอบก็คือชอบไปเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบคือเกลียดไปเลยแหละคุณ ในส่วนตัวของเราเราชอบนะ ถ้าใครไม่ชอบก็คือใช้ สีผสมอาหารแทนได้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใส่สีผสมอาหาร เพราะว่า เออ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบ แบบมันก็กลิ่นฉุนเอาการอยู่นะ อืม มันก็จะได้สีเหลืองที่แบบไม่ได้เหลืองเข้ม ไม่ได้เหลืองจัดเท่ากับสีผสมอาหารนะคะ คือใส่เราตำขมิ้นลงไปตำ แล้วก็ใส่ลงในตัวน้ำกะทิที่เราจะไปทำตัวน้ำมูน ตัวข้าวเหนียวของเรานะคะ แล้วก็นำข้าวเหนียวพอยกข้าวเหนียวขึ้นจากตัวนึ่งอะไรเสร็จนะคะ ก็นำมามูนเลยค่ะ มูนจนกว่ามันจะแบบซึมตัวน้ำกะทินะคะ ซึมเข้าสู่ข้าวเหนียวนะคะ ตัวข้าวเหนียวเราก็จะไม่ทำไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าตัวมะพร้าวแก้วของเรามันหวานอยู่แล้วนะคะ ก็แค่เกลือก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้วอะค่ะ ไม่ได้ใส่เหมือนกัน เออ ไม่ได้ใส่เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นพอทำข้าวเหนียวและตัวมะพร้าวแก้วเสร็จก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ สามารถกินได้แล้วค่ะคุณ แค่นี้ล่ะค่ะ เห็นไหมล่ะ ง่ายนิดเดียวเอง ขนาดเรานะคะ ทำอาหารไม่เป็นยังทำได้เลย เอาละค่ะคุณ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เขาด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วย และถ้า และถ้าอยากให้เขาทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกได้ ไว้มีโอกาสเขาจะมาทำให้ดูนะจ๊ะ